สวัสดีครับวันนี้ผมในช่อง Baron นะครับผม วันนี้ผมจะมาเล่นเกม FIFA Online 4 เฮ้ย มันเปลี่ยนชื่อแล้วนี่หว่า FC online นะครับผม วันนี้ผมจะมาเล่นฟูลทีมเมต้ากัมบาลอนะครับ <laughs> มันจะ meta ให้ผมไหมเนี่ยก็ไม่รู้ ก็ตัวผมก็จะมี UCBO ปีไอคอนนะครับผมบวก2เชียซ่าก็ ประมาณ เชียซ่าก็ปี24 EP นะครับผม ไม่รู้ปีอะไร ปีใหม่อ่ะ ซอนก็ปีนี้นะครับ จอร์จเบสก็ไอคอน เวียร่าก็ไอคอน รายการก็ปีนี้ครับ RTN พวกนี้ก็เป็นพวกรถ SP นะครับผมก็ประมาณนี้ มอรินี่ก็ ปีไอคอนบวก2ค่าพลังก็ ไปดูเอานะครับผม ฟันไดก็ปีนี้นะครับผมปี24 UCL เอ้ย UCL เฉยเลย 24 บอลโลกครับผม ขออภัย นี่ทีโบกูตัว PCC ครับ ก็ ทีมผมก็จะประมาณนี้ครับผมก็ ไปเจอกัน ในเกม ผมจะลงแรงให้ดูนะครับ ว่า ค่าพลังพวกเนี้ย มันจะโกงเหมือนที่มันโชว์อยู่เปล่า แต่ทีมผมก็ไม่ได้แบบว่า รวยเป็นแบบ 20M 30M ครับ ทีมผมแค่ 180,000M ประมาณนั้นนะครับผม ไปเจอกันในเกม ตามนั้น
นิซิอุส
ข้ามคาน
อะไรวะน่าอะไรวะน่ารีบรีบเขารีบจบเกมไว
พร้อมที่จะบุกเพื่อเริ่มเกม
จบเอส เสียก่อนเลยอะ เวลา ดูเซฟ
ยูเซบิโอ
ดูความไว อู้ <laughs> กำลังจะโม้เลย
เบคแฮม
ขออนุญาต ไปให้ผมอีก โดนแน่
ซอนเฮืองมิน
สอนด้วย โหแล้วอาเก้ปี
ยัดเข้าไปได้เลย ทำได้แค่เฉียดคาน
วินี้ยิงอู้ วุดหงิดว่ะ เมนดี้ ไปรายการ
รายการ
แข็งจัด
กุลิต วินิส
ซอน
เมนดี้
กระชากไปแล้วกระชากไปแล้ว
ซอนเฮืองมิน พวกเขากำลังทับสนามบุกในสถานการณ์นี้ครับ ยิงได้เฉียบขาดลูกนี้พุ่งปัดออกไปได้
รายการซัด
เตะมุมโดยซองเฮินมิน
ฟันได้โชว์ไปแล้วพ่อ กองหลังเขาแบบดี
ทำท่าจะเปิดบอล
กุลิต
อะไรวะน่าเขาเตะไปไหนอะ
เขากำลังทุ่ม
น่าจะเตะผิดแหละ อาเก้
อาเก้
เชียซ่า
คีเอซ่า
อ้าว ซอน ซอนเหรอ
ไรกาด
จอร์จเบสวิ่งไม่ทันว่ะ
เวียร่า
อัพ เคียซ่าไลกาด เซบิโอ อ้าวฟาวนะฟาวนะครับฟาวนะครับ
ฟรีคิกจากตำแหน่งนี้
ตามนั้น ยิง ส่งละกันไม่ยิงหรอก
ซอนเฮืองมิน เขาฉวยโอกาสยิงจากตรงนั้นเลยครับ
จริงๆก็น่าจะทำได้ดีกว่านี้เล็กน้อยนะครับ
โอ้ย
มีทั้งพื้นที่และเวลาแล้ว เบคแฮม
ปั่นจิตจัด
โจโค
โจโค
คู่แข่งพยายามแย่งบอลแต่ก็ทำไม่ได้
ได้ครอสแล้ว
คอสไปนะครับ
เป็นผลงานที่ดีของผู้รักษาประตู
ผมลืมปิดเสียงภาคนะครับ แต่ก็
เป็นการเลี้ยงผ่านที่คล่องแคล่วมาก
ตามนั้น
เป็นลูกยิงที่คมกริบโอ้โหยิงตรงตัวผู้รักษาประตูแล้วครับ
กระดอนจัด กระดอนจัดครับ
เขาถูกแย่งบอลไปแล้วครับ
อ้าพลาด
ผู้รักษาประตูหยุดได้ดี ไม่ใช่บอลที่ดีผู้ตัดสินจะทำอย่างไร
อ้าว ดูเล่นนะครับผม
พวกเขายังไม่พร้อม ซอนเฮืองมิน
ซอนอีกแล้ว ตัวแย่เลยตัวนี้ โอ้โหโรเบโตคาร์ลอสล้ำหน้า
เมื่อล้ำหน้าอย่างนี้ก็ทำให้การขึ้นเกมเสียไปหมด
ตามนั้น
คีเอซ่า
ไปแล้วกระชากกระชาก มาดิพี่เม่ง
ลูกนี้ได้เปิด
รู้จักโรเบโตคาร์ลอสเปล่า
เตะมุมโดยซองเฮนมิน
รู้จักครับ ยิงไม่ได้สักทีเกมนี้
โรเบโต คาร์ลอส
ไม่ได้โชว์เลย
เขาพลาดแล้วเลยขึ้นเกมรุกไม่ได้เสียการครองบอล
วินิซิอุส
โอ้เขาผ่านไปแล้ว
มาดิวินิซิอุสเจอฟานไดหน่อยเป็นไง
เตะมุมโดยซองเฮนมิน
ยิงไม่ได้ฟานไดผมโคตรแข็งอ่ะ
วิดิช ตำแหน่งขึ้นโขกดีมากแต่โหม่งไม่ดีพอครับบอลเลยหลุดกรอบ
เกือบไปเกือบไปวัยรุ่น
ผู้รักษาประตูไม่น่าจะเซฟอยู่แล้วครับลูกนี้ ถ้าหากว่าเข้ากรอบ คีเอซ่า
มันชัดแล้วว่าต่ออีก4 นาที ยอดเยี่ยมมาก
อ้าว ฟาวนะ
เขาได้ลูกฟรีคิก
ฟรีคิกอีกแล้ว อ้าว ผมทำฟาวเฉยเลย งง
กุลิต คีเอซ่า
งงจัด
แล้วก็เสียงนกหวีดยาว สวัสดีครับท่านผู้ชมผมอัชพงศ์ศรีมาขอนำท่านผู้ชมไปชมการแข่งขันกันที่ซานซิโร่
ซานซิโร่ มาสิ
เบคแฮม
เบคแฮมเบคแฮม
ลูกนี้บล็อกได้ดี
คีเอซ่า
เป็นการ
อ่ะยูเซบิโอ
เลี้ยงผ่านที่คล่องแคล่วมาก
หลุดหลุด
โอ้โหลูกนี้กระดอนคานกลับมาห้ามพลาดเป็นประตูที่ยอดเยี่ยม
อุ๊ย ซ้ำ จอร์จเบ สเอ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 ส จอร์จเบสเอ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 ส
ประตูนี้สวยสุดๆเลยครับ
เฮ้ยแต่ผมเสียดายยูเซบิโอ
โอ้โหจังหวะซ้ำแบบนี้ไม่เหลือแล้วครับ
ยูเซบิโอแม่ง
อยู่ถูกที่ถูกเวลาแบบนี้ด้วย
หลุดไปแล้วยิงไม่เข้า
นั่นเป็นประตูที่เกิดขึ้นในเกมนี้แม้ว่าเราจะรอจนถึงครึ่งหลังก็ตามแต่
โอ้ ไป
โจโค
ขอสวนกลับไวป่ะ จะเอาสักสกอร์ไว้ขนาดไหนครับ
เป็นการจ่ายบอลที่เฉียบขาดคู่แข่งเข้าไม่ถึง
กูตัวเปิดบอล
ไรการ์ด ยูเซบิโอ
ส่งกลับไปที่ผู้รักษาประตู
ตัวแม่งยังแข็ง
เขาเดาะบอลขึ้นแต่สูงไม่พอ ซอนเฮืองมิน ได้โอกาส ลูกนี้ตรงตัว
เท่จัด
โมงตั้งบอลให้กับเพื่อน นี่คือโอกาสหากพวกเขาได้ครองบอลก่อน
ติดเฉย
กองเต้
กังเต้
วินิซิอุส
ชิบหายโจโค ดูเบนดี้วิ่งยังเต่าเลย
ยัดเข้าไปได้เลย เป็นจังหวะที่ยอดเยี่ยมของผู้รักษาประตู
พลาดไปครับดูทอเบสนี่ เป็นไง
โอ้โหดูทีมเวิร์คของทั้งคู่
เวียร่า
สวยโอ้ล้ำหน้า
ผู้รักษาประตูจะออกบอลล่ะครับอยู่สูงกว่ากองหลังอย่างนี้ก็ล้ำหน้าล่ะครับ
ดัก เอาดักผิดตัว
เบคแฮม
โจโคโจโค
ได้ครอสแล้ว
โจโคโจโคโจโค โจโค
ผู้รักษาประตูหยุดได้ดี
ไอ้ยะ จะเบฟ ยูเซบีโอยูเซ
โอ้เขาผ่านไปแล้ว
รอบนี้อย่าพลาดน้องชาย
ยิงได้เฉียบขาดทำประตูได้
จัดไป ไป จัด ไว้จัดไว้จัดส่วนทีก็ได้ยิง
ด้วยความพยายามหลายครั้งแล้วก็ได้ประตูจนได้
ส่วนทีก็ได้ยิง
ถ้าดูจากสถิติการยิงก่อนหน้านี้ก็คงพอจะเห็นเค้าลางการได้ประตูอยู่แล้วล่ะครับ
ออกนำ 2-0
ชิบหายแล้วหลังรั่วป่ะเนี่ย ไม่รั่วครับ
ผ่านไปยังผู้รักษาประตู
เคียซ่าเคียซ่า
เป็นการเลี้ยงผ่านที่คล่องแคล่วมากประตูเฉี่ยวเสาเข้า
ปั่นโค เวอร์จัด เวอร์จัด
เป็นลูกที่ยิงแล้วต้องตามลุ้นจนบอลผ่านเส้นเข้าไปล่ะครับ
เวอร์จัด
นึกว่าบอลจะเด้งออกมาให้ซ้ำล่ะครับทีแรก
เวอร์จัดเวอร์ เวอร์จัดคนดู
แต่ก็เช็ดเสากลับเข้าไปจนได้
เฮ้ย ดิสก็แจ้งคุยนะ
ได้ประตูทิ้งห่างออกไป 3-0
ดิสก็แจ้งเตือนคุยนะไอ้เหี้ย
ยูเซบิโอ
มาดิ เมนดี้ปีแจกด้วย รายการ
ยูเซบิโอ
ผ่านส่งพลาดครับ
วิดิช
จะเริ่มจากแดนหลังเพราะเขาส่งบอลให้ผู้รักษาประตู ซอนเฮืองมิน
CBO ปีนี้ดีนะ หาช่อง
เป็นใบเหลือง
รอยเวล่าไปเลย ไปเลย
ฟาวโดนใบเหลือง
เวล่าไปเลย ใบเหลืองเลย
คีเอซ่า
เคียซ่า ลุดอุ๊บอุ๊บอุ๊บ
โอ้เขาผ่านไปแล้ว
กระชากหลุดอีกแล้วเหรอ
ได้โอ้โหยิงลูกนี้
ง่ายๆครับผม
เขายิงยัดไปที่มุมล่าง
ชิลจริง อะไรจริง
เป็นวันที่ฟอร์มดูไม่ได้เอาเสียเลยสำหรับผู้รักษาประตู
กระชากหายครับ
โอ้โหไม่มีอะไรจะคมไปกว่านี้แล้วครับเขาทำได้เฉียบขาดมากทั้งน้ำหนักและทิศทางบอลที่ส่งเข้าสู่ก้นตาข่ายครับ
เป็นทีมนำที่ไม่ธรรมดาจริงครับพอนำแล้วพวกเขาสามารถปิดเกมได้
เอาดิ รายการ เนี่ยรายการมันชอบวืดบอลนะ
จอร์จเบส เป็นการเลี้ยงผ่านที่คล่องแคล่วมาก
หลุดอีกแล้ว หลุดอีกแล้วเหรอ
เป็นลูกยิงที่คมกริบโอ้ยิงพลาดเป้า
What What งงนะเนี่ย งงนะเนี่ย
โรเบโต คาร์ลอส
ยังมีเวลาให้เล่นเพิ่มอีก3นาทีในช่วงทดเวลาล่ะครับ
ฟันได
ครองบอลได้นิ่งเก็บบอลเลยยังมีโอกาสอยู่ลูกนี้ได้ยิง
โดนจี้คืนครับคนดู
เป็นประตูที่ยอดเยี่ยม
โดนจี้คืนอ่ะ จี้ไม่ทันหรอกเหลือแค่2นาที จะทันแล้วครับ
แม้ทำประตูได้แต่ดูแล้วพลิกเกมยากล่ะครับ
แต่อย่างน้อยๆก็แสดงความพยายามออกมาให้เห็นนะครับเมื่อเสียงนกหวีดยังไม่ดังส่วนอีกฝั่งก็เหมือนจะเสียสมาธิแล้วครับจากการที่นำห่างมาก่อนหน้านี้
ทันไม่ทันหรอก
ยูเซบิโอ มังกาล่าพยายามแยกบอลกลับมา
ล้ำหน้าอีกแล้ว
หยุดเกมเมื่อธงผู้ช่วยขึ้นว่าล้ำหน้า
ส่งให้ตัวไหนหรอ หรือรอเลยหมดเวลา หมดเวลา อ้าว หมดเวลาแล้ว ก็สำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะครับผม UCBO เนี่ยหลุดไปโคตรบ่อยครับ แต่บางลูกมันก็ยิงไม่ค่อยคมหรอก ส่วนจัดเบสก็ตัวประกบดี เชซ่าไว ซอนก็ไว ตามนี้นะครับผม ทีมผมก็ประมาณนี้ ใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กด Subscribe แชร์ให้เพื่อนดูก็ได้ครับ เจอกันคลิปหน้า สวัสดีครับ